สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอปเล่นเกมเก็บสะสมคะแนนเหรียญนะครับ ทุกคนสามารถนะครับผมแลกเปลี่ยนเป็น True Money Wallet ได้นะครับ ก็แอปตัวนี้นะครับผมสามารถเล่นเกมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคนมันเป็นเกมผสมผลไม้แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราผสมผลไม้แบบนี้นะครับ เราจะสังเกตนะครับ ผมว่าเราจะได้รับเหรียญมานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับทุกคนเหรียญพวกนี้นะครับผมเราสามารถนะครับผมเก็บสะสมคะแนนเหรียญไปแลกเปลี่ยนเป็น True Money ได้นะครับ แล้วก็จะมีจากการทำภารกิจต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับผมหรือว่าเล่นเกมของเขาให้ครบอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหรียญที่เราได้มานะครับผมจะอยู่สามารถแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับสำหรับคนที่สนใจนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ ผมแนะนำให้ดูจนจบนะครับ เพราะว่าผมสอนให้แบบละเอียดในคลิปนี้เลยนั่นเองนะ
แล้วสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมให้เข้ามาที่คำอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นลิงก์สีฟ้านะครับผมคำว่าแอปสร้างรายได้เสริมนะครับผมตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผมลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับ
พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมคำว่ารับด่วนนั่นเองนะครับ หรือว่าจะกดดาวน์โหลดตรงนี้ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะครับ ผมนี่นะครับมันก็จะพาเราเข้าไปที่ Play Store นั่นเองนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เรามากดนะครับ ผมที่รูปนี้นะครับ ทุกคนเหมือนเป็นรูปคนนะครับ แล้วก็จะเป็นตั้งค่ากดเข้าไปเลยนะครับ ให้เรานะครับ ผมเข้ามาลงทะเบียนก่อนเองนะครับ ก็จะมี Facebook แล้วก็ Google นะครับ ก็เลือกเลยนะครับ ผมว่าเราจะลงทะเบียนผ่านอะไรนั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทุกคนหลังจากที่ครับผมที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับ ผมรับเป็นรางวัลมานะครับ ก็จะเดี๋ยวผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับ ผมแอปตัวนี้อย่างละเอียดนะครับ มันเป็นแอปนะครับ ผมสร้างรายได้เสริมนะครับ เล่นเกมเก็บคะแนนเหรียญต่างๆนะครับ ผมจากการทำภารกิจนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ ก็มากดตรงนี้ได้นะครับ ทุกคนที่เป็น ID นะครับ เป็นคะแนนแบงค์สีเขียวนะครับ ผมกดเข้าไปเลยนะครับ เรานะครับผมสามารถใส่ ID ตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับทุกคนก็สามารถใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับ 10243968 นะครับ เราก็จะได้มาอยู่ที่ 20 คะแนนแบงค์เขียวตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งปุ่มสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะได้นะครับผมมาเก็บสะสมตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับจะเป็นคะแนนแบงค์เขียวนะครับ หรือว่าเป็นคะแนนเหรียญตรงนี้นะครับ จะสามารถนะครับแลกเปลี่ยนเป็น wallet ได้นั่นเองนะครับ วิธีการทำนะครับ ทุกคนจากการเล่นเกมนะครับ ก็มากดตรงนี้ได้นะครับ ปุ่มสีเหลืองนะครับ ผมคำว่าเริ่มเกมนะ มันจะมีโฆษณาเดี๋ยวเรารอดูจนจบ หลังจากที่เราดูโฆษณานะครับ ผมจนจบแล้วนะครับเขาก็จะให้เรานะครับ ผมเข้ามาเล่นเกมนี่นะครับ มันเป็นเกมนะครับ ผมผสมผลไม้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนวิธีการเล่นเกมนะครับ ผมก็ง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็พยายามนะครับ ผมผสมผลไม้อันที่เหมือนกันนะครับ ผมมันอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทุกคน แค่นี้นะครับเราจะได้รับเหรียญด้านบนตรงนี้มานะครับเห็นไหมครับเหรียญตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมเก็บสะสมแลกเปลี่ยนด้านบนตรงนี้ได้นะครับสามารถนะครับผมเข้ามาดูรายละเอียดนะครับผมมันจะแลกเปลี่ยนเป็น True Money Wallet โดยตรงเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับทำภารกิจต่างๆนะครับผมตามนี้นะครับเราก็จะได้รับเหรียญตามนี้ไปเลยนะครับผมเห็นไหมครับแต่ละภารกิจนะครับสามารถมาอ่านดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมนะครับร่วมผลไม้หรือว่าทำภารกิจรับหัวใจประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็นะครับทุกคน จะมีตรงนี้นะครับผมรางวัลนะครับรางวัลนะครับถ้าเราเก็บนะครับผมคะแนนหัวใจนะครับตามที่กำหนดเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นคะแนนแบงค์สีเขียวมานั่นเองนะครับแล้วก็นะครับผมจะมีหลายฟังก์ชันมากมายนะครับสามารถมาดูได้นะครับผมดูโฆษณาประมาณนี้นะครับถ้ามันครบตามที่เขากำหนดไว้นะครับผมเห็นไหมครับ60 วินาทีนะครับเราจะได้มาอยู่ที่5หัวใจนั่นเองนะครับผมดูนะครับว่านะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับถ้ามันเต็มหลอดนะครับเราก็จะได้หัวใจไปนี่นะครับดูโฆษณาประมาณ60 วิประมาณนี้นะครับแต่ว่านะครับผมไม่ต้องไปเล่นของเขานะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับทุกคนมีนะครับผมภารกิจมากมายนะครับผมว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนแต่หลักๆมันจะเป็นการเล่นเกมตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับสามารถเข้ามาเล่นเกมได้นะครับและที่เข้ามาใหม่นะครับผมจะเป็นอันดับตรงนี้นะครับใครนะครับผมที่มี skill ในช่องทางต่างๆนะครับสามารถนะครับผมเข้ามานะครับตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นตรงนี้นั่นเองนะครับเหรียญนะครับผมสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับเหรียญนะครับทุกคนก็จะแลกเปลี่ยนนะครับผมถอนเข้า True Money Wallet ได้นะครับคะแนนเหรียญมันก็จะแลกตามนี้เลยนะครับสามารถดูรายละเอียดได้นะครับ แล้วก็จะมีแบงค์นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมสำหรับคะแนนแบงค์ตรงนี้นะครับมันจะได้ยากนะครับเพราะว่ามันต้องเชิญเพื่อนนะครับผมทำภารกิจถึงจะสามารถถอนได้นะครับผมเลยแนะนำนะครับผมให้เก็บสะสมเป็นคะแนนเหรียญตรงนี้เอาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยนะ